The past is not lost. The past lives inside us. Encoded in the double helix are the experiences of our ancestors. After 3 decades of research, our engineers have forged the cutting edge of biotechnological interfaces. We have unlocked the lives of our forebears. We have opened a window into the past. This is total immersion entertainment. With the press of a button, you will experience the most pivotal moments in history. All from the comfort of home. Welcome to Helix, where the past is your playground.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับ Assassin's Creed Unity part ที่แล้วเราขึ้นบอลลูนนะครับ เอลิสหาตีนมาให้ และทีนี้เราก็ต้องหนีตามเอลิสไปนะครับ แล้วก็ไปเจอบอลลูน แล้วเราก็ใช้ท่าคือ reaction ของอาโนเนี่ย แล้วเกือบจะตายหายแล้ว เพื่อตัดเชือกให้บอลลูนของที่เอลิสขึ้นเนี่ยมันสามารถลอยได้นะครับ แล้วก็เราขึ้นไม่ทันเราก็ วิ่งเพื่อที่จะขึ้นบอลลูนตามไปนะครับ ประมาณนั้น จับ แทงแล้วกูก็ติดดาว โอเค เราไปภารกิจกันต่อ part ที่แล้ว โอ้โห รูปสวยๆ ฉากสวยๆ เยอะมาก แต่คีย์บอร์ดผมมัน แบตมันไม่ค่อยดีนะครับ หรือคีย์บอร์ดมันไม่ค่อยปกติหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะอยู่ดีๆเนี่ย ถ้ากดอยู่เฉยๆเนี่ย บางทีเนี่ย มันตัดไปเลย มันไม่ยอมส่งข้อมูลนะครับ คีย์บอร์ด wireless ก็อย่างนี้แหละนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะใช้นะครับ ตามนั้น 90 เมตร จะถึง เข้าไปได้ไหม น่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่า หรืออยู่ข้างนอก ตรงนั้นออกได้หรือเปล่า เหมือนจะออกไม่ได้ ชิบหายแล้วไง จริงด้วย โอ้โห ทำไมถูกกันอย่างนั้นแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ถูกกันอย่างนั้นละเฮ้ย โอ้โห จับกันอย่างนั้นเลยเหรอนะเฮ้ย อ๋อ ขอชนทีนึง จบ กูไม่รู้จักกัน ออกไปทางไหนดีทางนี้ออกได้โอเคไปไปไอ เสียงอะ โอเค ไปเกมนี้ได้3แต้มนะครับ ไปเลือกกันเลย พี่พันเท่าไหร่
Are you sure about this?
Not particularly, no. But the Marquis is on the National Convention with Le Pelletier. He might have some insight.
นี่อีกแล้ว
Ah, which is a more incisive commentary on corruption in the bishopric? Seven nuns seducing a parish priest into debauchery, or an enormously endowed Benedictine sodomizing a goat named Pius?
No force in heaven or on earth will make me answer that question.
บักอีกแล้ว
Quite right, Arno. The goat it is. So, what can I do for you? And your charming companion.
Louis-Michel Le Pelletier. What can you tell us about him?
Ah, dear Louis. He went from abolishing the death penalty to calling for the king's head in 2 short years.
Where can we find him?
I'm afraid I don't often socialize with my fellow deputies.
ตูด
Something about my distaste for the beheading of the innocent.
เห็นไหม
Speaking of innocence...
De Sade.
Mm-hmm.
Le Pelletier.
Well, I believe he often takes meals at a certain cafe near Le Palais Royal. I believe you can find him there.
If we don't, I'll be back.
Really? Well, then I hope I'm mistaken.
No, you don't.
เอาเอลิสกูไปแดกเหรอ เอาเอลิสกูไปแดกนี่ กูตามไป delete ในไฟล์เกมเลย ใช่ โอ้โห เกมยาวอีกแล้ว อย่างเงี้ย ชัวร์
Wine delivery for the palace.
Take it round back.
Make sure you clean those windows properly this time, or Mr. Le Pelletier will have my head.
Yes, madame.
Bonjour, Citizen Le Pelletier.
Citizen Talia?
เกมยาวอีกแล้ว เอ้ย ตายเหี้ยอะไรไง ว้าวว้าว เราจะขึ้นทางไหนได้มั่งนะ ตรงนี้มี กระดิ่งกิ้งกังอยู่ข้างใน ตรงนี้เข้าได้แล้วมึงพิงอะไร ชนแม่งดิ อยู่ตรงกลางเลยเหรอวะ มีทางไหนเข้าได้บ้าง ไปไปไป ตรงนี้มีให้ไปไหมเนี่ย มีทางขึ้นไหม จะมีหีบตรงไหน อย่าทะเลาะกัน มีไหมมีไหมมีไหม ไม่มี <coughs> ยังไงยังไงก็ต้องเข้าข้างบนเชื่อสิ <laughs> เพราะว่าทางที่ง่ายที่สุดแหละ เทหลังคาไม่มี ตรงนี้คืออะไร ไม่มีกองฟางให้ มุดเลยเหรอ เกินไป ผมมีระฆังตรงนี้ <coughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ไม่ทันแดกหรอกไอ้สอง ตรงนี้มีสอง จะไปทางไหนได้วะเนี่ย ตรงนี้มีระฆัง เฮ้ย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 โอ้โห มันไม่โดดกองฟางวะ ไม่เข้าใจ ขึ้นไหมขึ้นไหม เฮ้ย10 นาทีแล้ว อยู่อย่างนี้ละโดด ไปเลย โดดถอยหลังได้ไงวะ อยากจะรู้จริงๆ อุ้ยมีข้างบนมีข้างบน บนนี้มีคนเดียว โอเค ที่ขึ้นเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ ลงตรงนี้ กลางใจเย็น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  ขึ้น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 ดิเออ ตัวนี้ปิวเลย ฮะ มีโซ่มีโซ่ มีโซ่ อ๋อมีสัญลักษณ์ สัญยักษ์ ไม่รู้เปิดทำไมแต่เปิดไปก่อน ตรงนี้ก็เปิดได้โอเค เราต้องไปทางโน้น
Are you trying to poison my customers?
ตรงนี้ ไม่ม
This cut with lead sugar.
ี
One glass of this and I don't know what.
K Y
This may come in handy.
I've been doing this for 30 years, boy. I think I know what tainted wine tastes like. There's 50 livres worth of wine here.
โอ้
What am I going to do with it? Well, you can sell it as a remedy for sore nipples for all I care.
นี่อะไรวะ
But I'm not buying a drop of it.
โอ้โห
Trying to poison my customers.
เออโทษแม่
Ought to call the gendarme.
ไปต่อวะ
Poisoned wine. What's next? Infected bread.
Come here! I'll squash you like the bloody maggot you are!
This is criminal, this is.
เดี๋ยวสิ ตกใจอะไรกันนักหนา อ้าวศพหายไปแล้ว เชี่ยแล้วไง แจ๊บ ใจเย็นๆนะวุฒนะ อย่าเป็นเหมือนเกมที่แล้วนะ แก๊ป อ๋อ นี่อ้อมไปข้างหลัง โอเค โอเค มันจะต้องออกไปข้างนอกก่อน กาดตรงนี้มีสอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย แป๊บ เร็ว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  ทันไหม อ๋อ มันไม่ลงมา โอเค อุ้ย อยู่ข้างบน โอเค จัดการตัวข้างล่างก่อน โอเค อุ้ย เสียงอะไรอีกอะ โอ้ย หากินเอ้ย ล้มไปหนึ่ง อ้าว เฮียแล้วไง เอ้ย โอ้ย จุดกระดิ่งแล้วแน่เลย เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ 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 เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เออ หนึ่งดวงแล้วมันไปตรงไหนต่อวะ เฮ้ย mission ใช้ไม่ค่อยขึ้น เจอแล้วหนึ่ง โอ้ยไกลเร็วไป ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ตัด ครับ
Get the grime out the corners. Monsieur Le Pelletier is a fastidious man.
ไปสิพ่อ เฮ้ย
Mind?
Pardon, mademoiselle. Monsieur Le Pelletier has complained of stuffiness in his office. Could you open the window? Would this persuade you?
Oui, monsieur. Remy, open the window. Monsieur Le Pelletier finds his office a bit stuffy.
But you said...
Just do it!
All right.
Il faudra bien plus qu'un regard pour m'impressionner.
ได้เหรอ
Allez chercher à boire.
อ๋อติดสินบน เดี๋ยวสิโอ้ย ไปทางนี้เหรอ ไม่มีใครเอะเลยเหรอ เอ๊ะหน่อยสิเฮ้ย เอ๊ะก็หน่อยสิเธอ เรามาหันกลับไปก่อน
Damn move! You bloody mods don't deserve anything but a blade to the guts!
อุ้ยมันมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ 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 อุ้ยเหี้ย หนักเกินไปแล้ว เป๊ะ โอ้ยโอ้โอ้ แล้วมาแล้วโอ้ โหพลาดว่ะ ใจเร็วไปหน่อย โอ้ยเหี้ย เกือบ แอด โอเคคนละห้อง โอ้ยเหี้ย เฮ้ย ถ้า ยิง อย่างนี้ล่ะ มันจะแตกตื่นกันไหม
Suzanne, run! You're done for!
จวกเอ้าผิดตัวไอ้บ้า
The king must be seen as a criminal and a traitor. Only then, when he's executed like a common villain, can we show the world Jacques de Molay's great truth.
You may show the world what truths you like, Grandmaster. What I do, I do for the good of France.
You were right. King Louis's been talking to all sorts he shouldn't have.
Citizen Le Pelletier, the vote stands at 360 for execution to 360 for clemency. How do you vote?
Execution! The vote is cast and counted, Grandmaster.
And?
The king will die.
I had no doubt. I shall very much look forward to witnessing the end of tyranny.
I'll see to it you have the finest view.
บับ ปุ้ง แล้วก็วิ่งหนี หาทางออก หาทางออก มันยังวุ่นวายกับตัวนั้นอยู่ เข้าตรงนี้จะหายไหม มัน alert ตัวอื่นอยู่ โอเค งั้นเราก็ โชคดีนะ ตูเดินไปทางไหนวะ อ๋อ นี่ไง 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 อุ้ย เจ็บ มีไหม โอ้โห เสือกมี เชียร์แล้วไง กูวิ่งฝ่าแล้ว กูวิ่งฝ่าแล้ว ไม่รู้แล้ว กูวิ่งฝ่าแล้ว กูไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ออกขวา ออกขวา ไปแล้ว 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 อุ้ย มีต่อยกัน มีต่อยกัน จะออกแล้ว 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 ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย ภารกิจไม่ได้ โอเค ช่างมัน ถือซะว่าผ่านไป โอเค จบไปอีกหนึ่งภารกิจ อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร อุ้ย โทษ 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 โห หมดไปพันกว่าเลยเนี่ย กูคิดว่าเล่น Dead by Daylight อยู่ เอ้า อุ้ย โทษ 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 ขอโทษ ผมเข้าผิดบ้าน กูเพิ่งหนีมันได้เมื่อกี้น่ะ คืนอีกแล้ว ไปแล้วกูขอโทษ กูขอโทษ ตบทำไม เอา อุ้ย อุ้ย โดนโจทย์ เอ้ย เอื้อ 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 เราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ เราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ โอ้ย เราพวกเดียวกัน โอเค เดี๋ยวผมหาร้านขายของก่อน นะครับ แล้วก็ อ้าว อะไรอ่ะ อะไรเรา ดับเบิล ดับเบิล ลืมดูเลือด ไม่น่าสู้เลย เดี๋ยว กูลืมดูเลือด แหม ตัวตามนี่เยอะเหลือเกิน โอเค ยังไงผมขอพัก part นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ครึ่งชั่วโมง เป็นอะไรที่เต็มเต็มมากๆ ดีที่ไม่พลาดเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอพูดอีกรอบ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ นิกกี้รับชมครับผม แหมเสียงเงียบเลยนะ